เข้าหลักเกณฑ์ไหมปภจังหวัด ฮะ
ต้องให้มันต้องมันแนวเลยให้เกินเกินกุ้งน้ำนะเพราะว่าเขื่อนที่เราทำมันสั้นเนี่ยมันมีปัญหาถ้าทำมันเลย
ใช่ครับตอนตอนนี้คือหลายตัวที่สั้นแล้วมีปัญหา น้ำมัน
น้ำมันตี
ตอนนั้นสองร้อยนะครับที่ทำไว้สองร้อย
ตอนนี้คงต้องสำรวจใหม่นะฮะไม่งั้นผู้รับเหมาเจ๊งเลย
พี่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 เทพ
มันมีเจ้าดินเข้ามาหน่อย
เพราะมันให้ทรายแทน หมายถึงว่าจะแก้ปัญหาตรงนี้เหรอ
เขาเขามันที่ว่างอยู่เข้ามาแต่งที่มาก็ได้ ตามที่ทำ ที่ตรงที่ว่างก็เราก็แต่งแนวมาครับเรื่อยๆ
ชัยพฤกษ์นะที่เรามาเที่ยวนั่นนะ
เกี่ยวกับฝั่งนั้นบ่ ทางฝั่งนั้นนะครับมันคิดถึงน้ำมันน้ำแบบนี้มันคิดดัง
บอเขียนทิศ
มันอยู่ที่เขื่อนข้างบนนะครับโครงสร้างถ้าไม่มีการตอกเข็ม เพราะบางพื้นที่มันตอกเข็มมันบน
น้ำมันแรง
อีกหลายที่ไหมเนี่ย
มันก็
เอ๊ะ
ครับจุดที่หนัก
คุณประจักษ์ ไอ้ของเราหมู่เสียตรงนี้ป่ะ
ครับ
มันจะ
มันจะเหนียว
ไอ้ตรงนี้มันไอ้ช่างช่าง
เราไม่ได้หมดเลย
น้ำไอ้ช่างจุด
ถ่ายรูปไม่ดีนะ
ตรงนี้รถจะช่างช่าง
มีสองจุดเลยนะ
ตรงนี้จุดนี้เนี่ยเอาเฉพาะใน นะ วัดวัดวัดความยาวแล้วคำนวณมาเลยนะ
ไหนว่า น้ำท่วมไม่ได้นะอ๋อมาถึงนี่เลยเหรอ
ดันข้างบนอยู่ อันนี้พอจะไล่ลงนู่นเลย
ไม่ ไม่ไม่ใช่